สา ดาวร้าย ฟ้าใหม่บารมีและน้องหญิงปาริชาติบอใบไม้มอม้า6432กำแพงเพชรกรุณาไปขยับรถด้วยนะครับขอบคุณ
วันที่ 19 นี้ก็ขอเรียนเชิญร่วมบุญกันได้นะครับและตอนนี้หลานสาวพระครูครับ ลงช่วยเหลือถือขันบุญกฐินแล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับพร้อมด้วยเดินไปกับณช่วงโอกาสต่อไปนี้มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี โดยวงปีพาทระนาดเมืองเนอแสงสีเสียงปัญญาครุปไลแอนซาวบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่ STUDIO ของเรื่อง ตามรักคือใจ สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทยเจ้าภาพขอมาเราจัดไม่ขัดใจ กำกับการแสดงโดยรุ่งฟ้าบารมี เราเป็นลิเกที่ยังไม่ดังแต่เราตั้งใจแสดงขอเพียงท่านเปิดประตูหัวใจครับ มิติแห่งความบันเทิงด้านหน้าเวที เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ ฉากแรกประเดิมเริ่มแสดงพบกับสองแผ่นดินใหญ่ทานตะวันและทานตะเวท เด่นรักดาราพรน้องกิฟอุ้มบุญ ยอดยุทธอยู่ยั่งยืนยอดโยชนะชัยว่องตะไลพีศักดินา
ส่งเสียงชี้แจงฟังให้แจ้งประจักษ์คืนนี้จะเล่นตามรักคืนใจ อินทรนาถไม่ว่าชาติไหนๆจะรักเธอไม่นายแน่แน่ว